สวัสดีครับ พบกับช่อง Lamphun Property ที่ดินสวยเมืองลำพูนกันอีกครั้ง วันนี้ผมก็มีทรัพย์สวยๆมานำเสนอท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลเหล่ายาวอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน ทรัพย์แปลงนี้ก็จะเป็น สวนมะม่วง แล้วก็จะมีลงรับซื้อมะม่วงลำไยครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นลงรับซื้อ ตอนนี้มีคนมาเช่าอยู่เดือน เป็นรายปีครับไม่ใช่รายเดือน รายปีปีละ 80,000 บาท ตอนนี้ยังไม่หมดสัญญาเช่าครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นออฟฟิศสำหรับ รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรครับ บางช่วงก็เป็นลงลำไย บางช่วงก็เป็นลงรับซื้อมะม่วง ด้านหลังก็จะเป็น ห้องสำหรับเก็บของ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนในห้องของ ห้องน้ำห้องอาบน้ำครับ รอบๆนี้ก็ปลูก มะม่วงไว้ ตรงนี้จะเป็น มะม่วงมหาชนกครับ ต้นจะใหญ่ให้ความร่มรื่น รอบๆบริเวณที่พักรอบลงโกดังนี่ครับ ส่วนต้นเตี้ยๆก็จะเป็นมะม่วงเขียวมรกต อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ3ปีครับ นี่ครับพื้นที่จอดรถกว้างขวาง สะดวกสบายแล้วก็ โรงนี้เพิ่งทำใหม่นะครับเมื่อประมาณสัก2ปีที่ผ่านมา อันนี้นะครับเป็นโครงสร้างก็เป็นโครงเหล็กหมดนะครับ หลังคาเมทัลชีต ด้านหลังก็จะมีบ่อบาดาล น้ำลึกประมาณ125เมตรไม่เคยแห้งนะครับ ต่อไว้ สำหรับรดต้นมะม่วงภายในสวนทั้งหมด หม้อไฟที่นี่ก็จะเป็น3เฟสครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหลังของ โรงรับซื้อมะม่วงครับ ก็จะมีบ้านพัก อีกหนึ่งหลัง ปลูกไว้พักชั่วคราว แต่ว่าก่อด้วยอิฐบล็อกครับ ต้นใหญ่ๆก็จะเป็นมะม่วงมหาชนก ท่านเจ้าของก็ปลูกไว้เพื่อ บังลมบังแดดบังฝนครับ ส่วนต้นเตี้ยๆนี่ก็จะเป็น เขียวมรกต ที่ยาวลึกเข้าไปด้านหลังนู่นนะครับ ไปตามสุดทางนู่นก็จะมี ถุงพลาสติกขาวๆห้อยไว้ไกลพอสมควรครับ แปลงนี้ค่อนข้างลึก นี่เป็นบรรยากาศภายในแปลงที่ครับ ส่วนข้างๆนี่ก็จะเป็นมะม่วงที่ ต้นใหญ่หมดแล้ว แปลงนี้กำลังเพิ่งปลูกได้ประมาณ3ปี แต่ก็ต่อ ซัมเมอร์มาลดต้นมะม่วงนี่ทั้งสวนหมดแล้วครับ ที่เห็นสูงๆนั่นก็จะเป็นแท้งน้ำบาดาลที่ท่านเจ้าของต่อขึ้นไป เก็บน้ำไว้สำหรับรดภายในสวน ตรงจุดนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังของแปลงที่ครับ ท่านเจ้าของก็ล้อมรั้วลวดหนามไปหมดแล้ว นี่ครับ บรรยากาศภายในแปลงที่ด้านหลัง ท่านเจ้าของก็ต่อน้ำมาลดต้นมะม่วงนี่จนถึง สุดพื้นที่ครับ บรรยากาศภายในแปลงที่ จากนี่ไปหลายแก้วก็ไม่กี่กิโลครับตรงนั้นก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่น เดินทางจากตรงนี้ไปอีกประมาณ สัก4กิโล เมื่อเราเข้ามาภายในสวน เราจะพบกับสระน้ำอยู่ทางด้านซ้ายของแปลงที่ครับ แปลงที่นี้ทั้งหมด20ไร่กับ1งาน ท่านเจ้าของล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะครับ เป็นสวนมะม่วง พันธุ์เขียวมรกต ท่านเจ้าของปลูกไว้ ประมาณ 1,500 ต้น ถ้าราคาดีๆนี่ก็ได้หลายแสนอยู่ครับสำหรับ สวนมะม่วง ตอนนี้ก็จะมีวิวเขาครับ ทางด้าน ข้างและด้านหลังของแปลงที่ แต่ตอนนี้คือ ฝนตกครับ ทำให้มองเห็นวิวเขาได้ไม่ชัดเจน ท่านเจ้าของต่อสาย PE รดน้ำต้นมะม่วงนี่ ทุกต้นนะครับ 1,500 ต้นนี่ แปลงนี้เป็นเนินสโลปสวยครับท่านใดจะทำเป็นฟาร์มก็ได้ หรือจะทำเป็น เกษตรเชิงท่องเที่ยวนี่ก็ได้หมดครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ สระน้ำครับตอนนี้ฝนตกน้ำล้นขึ้นมาครับ แต่ก็ล้นไม่มากนะครับเพราะตรงนี้จะเป็นเนินเขา ที่ยาวลึกไปข้างหลังนะครับก็เห็นมะม่วงสุดลูกหูลูกตาครับ แปลงนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองลำพูน35กิโลครับ อยู่ห่างจากตลาดบ้านแซม19กิโล อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอบ้านโฮ่ง7กิโลและอยู่ห่างจากสนามบินเชียงใหม่65กิโลครับ บรรยากาศดีครับที่แปลงนี้ ที่แปลงนี้ออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนส.3 กครับก็สามารถไปขอเปลี่ยนเป็นโฉนดคุดแดงได้ครับ ท่านเจ้าของเคยไปสอบถามไว้แล้วก็สามารถไปขอเปลี่ยนได้ เลยจากที่แปลงนี้ไปแปลงอื่นนี่ก็จะเป็นสปก.หมดนะครับ จะมีโซนนี้เท่านั้นที่จะเป็น เอกสารสิทธิ์โฉนด แปลงที่นี้สวยมากนะครับสำหรับที่แปลงนี้ นี่นะครับท่านเจ้าของก็ บำรุงดูแลต้นมะม่วงเป็นอย่างดีครับ ที่ท่านต้องการขายนี่เพราะว่าท่านอายุเยอะแล้วนะครับ ดูแลเริ่มไม่ไหวแล้ว นอกจาก มะม่วงเขียวมรกตก็จะมีมหาชนกอีกนิดหน่อยครับ มีต้นมะพร้าวอยู่บ้างมีกล้วยแซมบ้าง ที่อำเภอบ้านโฮ่งนี่ลงรับซื้อมะม่วงนี่เยอะครับ ก็ชาวบ้านแถวนี้ก็จะปลูกมะม่วงกัน แปลงนี้ท่านเจ้าของประกาศขายไว้ทั้งหมด8 ล้านบาทครับ สนใจก็มาพูดมาคุยกันได้ ท่านเจ้าของใจดีครับ หรือว่าจะ แบ่งจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ มาผ่อนกับท่านเจ้าของ ดอกเบี้ย 0% ครับ ผ่อนได้อีก30เดือน ท่านใดสนใจก็ ทักมาได้ครับตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป 0617945415 ทักมาได้ อยากมาแวะชมก็ทักมาได้ครับสำหรับที่แปลงนี้ ท่านสามารถดูข้อมูล จากช่องของเราจากในแพลตฟอร์มอื่น นอกจากใน YouTube คือใน Facebook และใน TikTok อีกครับ ชื่อ Lamphun Property สะกดเป็นภาษาอังกฤษครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยครับท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ดินสวยๆแปลงต่อๆไปครับขอบคุณครับ